ชื่อนามสกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุกค่ะ
นุก
อ่าเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องค่ะ
โอ้
ในวงเพลงค่ะ
อ่าร้องร้องอยู่ที่ไหนคะ
อ่าตอนนี้ร้องโรงแรมอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็ใช่
โรงแรมอย่างเดียวห้าดาวเพลงเพลงสักหน่อยนะ สักเพลงสักเพลง น้องน้องเขินเลยเขิน
ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไหร ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายมีใครที่ต้องทนน้ำตา รักเธอมาเท่าไรมาเท่าไรก็ไม่อยากเปลี่ยนใจเธอคืนมาหา แค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตา รักที่ไม่มีตัวตน ตื่นเต้นมากเลย
มีมีแม่ยกไหมมีแม่ยกไหม ชอบชอบชอบฟังเพลงนะคะ อ่าพี่นุ๊กบนโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมเลย อยากยกด้วยนะคะ อ่า อ้าวสุดยอดนะคะร้องเพลงตาม อะไร โอเค แปดสิบแปดทับหกนะคะอ่ะโอเคนะคะใครเป็นคนชวนมา
อ่าพี่โอโม่ค่ะ
พี่โอโมอ๋อพี่โอโมก็เป็นนักร้อง
ใช่ค่ะพอดีทำงานด้วยกันค่ะ
อ๋อ พอจะมีโอกาสมาร้องให้ฟังไหมคะ
ได้ค่ะในกีตาร์ค่ะอันนี้ร้องงานด้วยกันได้เลย
เอากีตาร์วันนี้ มันยังมีตังค์อีกเยอะเลยวันนี้ โอเควันนี้มาได้อะไรบ้างถามอย่างยังเนาะ
อ่า ก็ได้แรงบันดาลใจเยอะเลยค่ะเพราะตอนนี้คือสอบผ่านแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มขายยังไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ก็ที่ฟังพี่เกียรติพูดก็รู้สึกว่าน่าจะทำได้ค่ะ
อืม ได้นะคะโอเคพี่โอโม่ก็สุดยอดก็เก่งมากนะคะเก่งมากๆเลยนะคะโอเคสาวสวยนะคะ
ชื่อนุชนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ